กันก่อนฮะคุณเดมครับ
คันนี้ผมเจอทุกงานเลย ผมไป Racing มาเนี่ยเจอตลอด
น้าเณรออนไลน์ คืออะไรเนี่ยนะ
ต้องบอกเลยว่าอย่างอย่างเครื่องเนี่ย ผมว่าไม่รู้นะว่าหลาย ๆคนจะเคยเห็นหรือเปล่าเครื่องที่แต่งขนาดนี้
อ๋อ แต่สีถูกแล้วเมื่อตอนแรกที่ผมเห็นนะที่ผมบอกว่าสีไม่ใช่อ่ะ
อ่า
เพราะว่าไฟมันยังไม่โดน
อ๋อ
พอไฟโดนผมว่าใช่แล้ว
ใช่ไหม
สีแบบนี้แหละ
แล้วพี่ดูความโล่งของห้องเครื่อง ดูความสะอาดของห้องเครื่อง พี่เขาบอกว่าคันนี้เนี่ย เราเห็นใส่หลังคาเนี่ย คือเขาทุกพาเลทสองร้อยกว่าพาเลท
เฮ้ย
เออ
ทุกไอไอที่แบบพาเลทก็คือไอที่ไว้ขนแบบขนบงขนเบียร์อะไรพวกเนี้ยนะ
เออ
หรือขนขบวนพาเลทเลยเหรอ
ไม่ใช่ขบวนพาเลทที่คนคนเบี้ยนั่นแหละไอ้พวกนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
คือรถเขาใช้ใช้งานจริงบรรทุกจริงที่เราเห็นเขาแต่งขนาดนี้ครับ แล้วก็ล่าสุดนี่เขาเอากระจกมาเพราะอะไรรู้ป่ะพี่เขายกหัวออกแล้วทำสียันชัดซีเลยพี่
เพราะว่าที่เราต้องทำแบบนี้เพราะคุณคุณจะได้เห็นโอ้คุณเอ็ม
เก็บสีเก็บช่วงล่างหมดเลย เออ
เขาเขาลงทุนตั้งใจทำมากเลยเนี่ย
ใช่ก็คือคันนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาเขาตั้งใจแล้วก็ทำทุกรายละเอียดเลย
คันนี้นี่ไม่ใช่รีโวนะคุณเอ็มนะ
คันนี้เป็น Toyota Tiger ครับ
อ๋อ
อ่าเป็นเป็นหนึ่งใน Hilux เหมือนกันนะครับ
Hilux Tiger แล้วค่อยมาเป็นวีโก้แล้วก็มาเป็นรีโว
วีโก้ ถูกต้องนะครับ
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นต้นตระกูลเหมือนกัน
อ่าหนึ่งหนึ่งในคันที่ทุกคนอยากจะได้ใช้
ถูกต้องครับ
Hilux Tiger
หลายๆคนก็ไปย้อนย้อนวัย บางคนทุกวันนี้ขับรีโวแล้ว แต่ก็คือแบบย้อนวัยก็คือแบบไปซื้อเก็บไทเกอร์มาแล้วก็เอามาเก็บ clean ทำสวยไว้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
คุณเอ็มถ้านั่งนั่งที่เดียวกับผมคุณจะได้กลิ่นไอของแบบรถแบบ
กลิ่นสี
ไม่ไม่เออมันเป็นกลิ่นที่แบบกลิ่นรถที่แบบ
ความ custom ใช่ไหม
เออสวยสวย
อ่า นะครับแสดงว่านี่พี่เขาแบบว่าสีนี่พี่ลองเอามือไปจับผมว่ายังเปียกๆอยู่มั้งนะ
นะฮะ เพิ่งเออนี่สีติดมือเลยฮะ
<laughs> ใหม่มาก ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับผม
อ่า
นี่ดูผมชอบนี้นะ
ใช่เป็น
เขาเห็นสายพานเลย
อ่าเห็นสายพาน timing มันเป็นตัวฝาครอบใส
อ่าที่เมื่อก่อนไม่มี
นะครับอ่า ไม่มีไม่มี
แต่ตอนนี้ของเรามันตั้งเองนะนี่อัตโนมัติแล้วถ้าเป็นรีโวมันตั้งเองอัตโนมัติแล้ว
ถูกต้องถ้าเป็นรีโว ไม่ต้องมาเปลี่ยนสายพานแบบนี้แล้ว
อ่าเพราะสายพานมันตั้งเองอ่ะคันต่อมาคันสีทองครับคุณเดม
นะครับ คันนี้ก็เป็น